หัวแตกอ่ะ
เฮ้ยไม่โดนหัวเหรอ เฮ้ย
นี่แล้วหัวคม
ดูดูลากหัวคมคมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ภูผามาแก้มือครับท่านผู้ชม หลายๆคนชอบบอกให้มี อี พี สองนะครับ สำหรับภูผาวันนั้นถามว่าเอาจริงหรือยัง ต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้เอาจริงนะเอาแค่เสียงหัวเราะจากท่านผู้ชมนะครับผมก็มีคนบูลลี่ด้วยบอกว่าโอ้ยฝีมือแค่นี้เป็นนักแข่งไม่ได้หรอก วันนี้ภูผามาเอาจริงหัวเราะในวันที่เสียน้ำตาแล้วอย่ามาเอาฮาในวันที่เขาเอาจริงเฮ้ยอะไรวะหัวเราะในวันที่ผมเอาฮาอย่ามาเสียน้ำตาในวันที่ผมเอาจริง ใช่ไหมผา
ใช่แล้ว
พร้อมยังถ้าพร้อมเรามานั่งที่พี่เลยน้อง
ถ้าพูดถึงโนหนึ่งเรื่องเติมเกมแล้วก็ต้อง Richman Shop เท่านั้นครับ เติม Free Fire โคตรจะถูกฮะ เริ่มต้นเพียงแค่ สิบสอง บาทเท่านั้น มีทุกแพ็คทุกราคาให้เติม แถมมีโปรลดหนักจัดเต็มตลอดด้วยนะครับ ถ้าเราเติมที่เว็บ Richman Shop เนี่ย หลังเติมมีเงินคืนนะ เพื่อที่จะสะสมนะครับ เอาไว้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งหน้าได้อีก อยากเติมออนไลน์ก็ทำได้นะครับ มีทีมแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ อยากสัมผัสความคุ้มค่าเราต้องมาเติมกันที่ Richman Shop เท่านั้นนะฮะ
อุ้ยด่านใหม่ด้วย
นี่ครับด่านใหม่
มาท่านผู้ชมวันนี้ได้ด่านใหม่ด้วยนะครับอันนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะเพราะว่าผมยังไม่ได้อัปเดตเลยผมไม่ได้เล่นเกมมา สองสาม วันละวันนี้มาดูภูผาเล่นก่อนละกันวันนั้นภูผาบอกว่าแค่เอาฮาเอาเสียงหัวเราะจากท่านผู้ชมไม่เฉยนะครับวันนี้ภูผาเอาจริง
Okay.
อย่าหัวเราะในวันที่ภูผาเอาฮาเดี๋ยวจะเสียน้ำตาในวันที่ภูผาเอาจริงวันนี้แหละภูผาเอาจริงแล้วแล้วได้ด่านใหม่ด้วยครับด่านที่ผมไม่เคยเล่นเลยแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคือเมืองอะไรวะเนี่ย มันเอามาเมื่อไหร่แล้วจังหวะนี้หัวแตกแน่นอนเชื่อผมป่ะยังไงยังไงมาละหลังมาละ <laughs> อุ้ยสเต็ปยังไวครับ
ตัวลากหัวคมๆมาแล้วจ้า
หาเรื่องหัวแตกเหรอฮะ
เฮ้ย
หาเรื่องหัวแตกหรือไง
โอ้
เกมนี้ก็เอาฮาอีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวเกมหน้าเกมหน้าเอาจริงเอาจริงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบก็ได้เอาเจ็ดสิบพอไม่ต้องเอาจริงแบบบื้อวังเดี๋ยวคนดูจะเดี๋ยวคนดูจะร้องโปไม่ใช่เลย
โอเค
เดี๋ยวคนดูถ้าเกมนี้ไม่ได้ผมให้ทุกคนเอาขี้หมามาป้ายหน้าอุผาได้เลย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ทำไมอ่ะ
หน้าขาวหน้าขาวพอ
<laughs> เอาหน้าขาวอ่ะ
ถ้าเกินแปดคิวพี่เติ้ลทาหน้าขาว
ถ้าถ้าเกินแปดคิวเราผมทาหน้าขาวถ้าไม่เกินแปดคิวผ่าพาหน้าขาวโอเคไหม อ่ะจัดไป
อ่ะได้เลย
แต่ผมว่าน่าจะน้องน่าจะถึงอยู่แล้วแหละเดี๋ยวผมเตรียมแป้งไว้เลยเพราะว่าฝีมือน้องไม่ธรรมดาผมบอกเลยครับวันนั้นแค่เอาฮาเฉยๆแล้วมีคนมาคอมเมนต์บูลลี่ด้วยนะบอกว่าฝีมืออย่างนี้เป็นนักแข่งไม่ได้หรอกนักแข่งเขาก็เริ่มมาจากแบบนี้แหละไม่มีใครเก่งตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่าภูผาเนี่ยผมเห็นแววว่าน้องสามารถพัฒนาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพลิ้วเรื่องของการตัดสินใจ ไอ คิว ไม่เชื่อก็ลองดูเกมนี้ก่อนก็ได้เนี่ยเห็นปะดู ไอ คิว ดิเห็นไหมปล่อยให้เขาลงไปก่อนไปเก็บปืนเพื่อมายิงเราอะไรแบบนี้ให้เขาตายใจใช่ไหมผา ให้เขาลงไปก่อนเห็นไหม
ได้
ไอ คิว นี่โอ้โหผมบอกเลยว่าไม่มีใครคาดถึงนะฮะเป็นคนที่จับทางได้ยากมากๆเนี่ยเห็นไหม ลงตรงที่โล่งๆไม่ต้องไปลงหาปืนนะครับผม นี่ แล้วก็โดนลุมยิงหลายๆทางมันมีตัววางไอ้วอลอยู่ตรงนี้เราเจอแล้ว เจอแล้วดาวหนึ่งสวยพี่สวย ลูดไปสวยน้องสวย มีกี่ตัวไม่รู้นะ
หัวแตกอะ
Double kill.
อืมโคตรแรงเลย
แรงอะปืนใช่ไหม
อืมขี้เต่าเองเนี่ย
เอ้าไปกลับไปย้ำที่เดิม
พยายามที่เดิม
มีตัวอยู่ด้านหน้า
ตรงนี้เจอตัวหนึ่งนะครับด้านหน้าซูมไปเจอแล้วเราอยู่ใกล้ๆก็มี เฮ้ยไม่โดนหัวเหรอ เฮ้ย เวอร์ นี่ขนาดแค่ปืนอาร์คปืนที่ไม่ถนัดนะครับถ้าเป็นปืน เอ็ก เอ็ม แปด ที่ภูผาใช้ยิงหัวประจำผมบอกเลยว่า ไม่น่าจะมี damage เหลืองให้เห็นนะน่าจะแดงๆเลยแล้วโดนอีกแล้วฮะจังหวะนี้ข้างหน้าสายตานะครับเฉียบคมมากแล้วจังหวะนี้จะลากหัวไม่โดน ศัตรูหลบไปได้ไอวอลกันหนึ่ง step
หนีแล้วหัวคมคม
ดูดูลากหัวคมคมเข้าหัวอีกแล้ว เราขวามา ขวามาขอจุกก่อนหนึ่งทีเก็บปืน มาแล้วฮะเบ๊ะ เบ๊ะไอวอลก็น้องไอวอลก็น้อง
โอ้ มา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 
เอื้อปั๊มเร็วๆปั๊มด่วนปั๊มมาด่วน
โอ้ย
จะตายอีกแล้วน่ะ
ตายอยู่แล้วล่ะ
เฮ้ยโอ้ยเอ้ย
โอ้ยเย้ แปดคิว
ไหนอะ อ่าทั้งทีมยังแค่หกคิวเองไปเอาแป้งมามาแล้วครับท่านผู้ชมไม่ถึงแปดคิวนะฮะเมื่อกี้เดี๋ยวเอาเบาๆบางๆก่อนละกันนะทุกคนนะเดี๋ยวน้องจะเล่นเกมไม่ได้นะครับต้องเบาๆบางๆก่อนค่อยๆปะเอานะครับ อืมบางๆโอเค เดี๋ยวน้องจะแบบมองไม่ค่อยเห็นนะครับต้องเอาตรงตาออกอ่ะโอเคไหม
ว้าว
<laughs> บางๆครับบางๆมาอีกเกมหนึ่งให้อีกเกมเดียวนะถ้าเกมนี้ไม่ได้ผมเอาคลิปนี้ลงเลยให้ท่านผู้ชมรู้เลยว่าภูผากากใช่ไหม
<laughs> โอเค ว้า อ่ะได้เลย ไม่ใช่ตึง
เอา <laughs> เอาตึงแต่ว่ายังไม่เอาจริงใช่ไหม
ใช่
อ่ะโอเคอ่ะอีกเกมหนึ่งถ้าเกิดว่าอยากให้ท่านผู้ชมชมว่าตึงเกมนี้ต้องไม่ต่ำกว่าแปดคิวเหมือนเดิมมาครับผมตอนนี้ก็มาอยู่เกมที่สามนะครับเป็นด่านเกาะสวรรค์นะเป็นด่านเก่งภูผานะครับบอกเลยว่าด่านนี้ด่านเก่งภูผา
ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว
มันอยู่นี่เหรอ ว้าไอ้สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งเล็กน้อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องขวัญเอ้ยขวัญมา สะดุ้งทำไม <laughs> ภูผาสะดุ้งทำไม มาละฮะเราเพื่อนโดนยิงไปแล้วอุ้ยเพื่อนดาว ผา ผาบัล หาแล้วสวย
สวนเนี่ย
ดูก่อนหนึ่งสเต็ป งง งงดิ
ไปที่คลังแสง
เพื่อนโดนดาวเหรอ เชี่ยเพื่อนดาวสอง เราเจอลูกซองไงเอาเพื่อน นี่ไง
ดาวมาดิ
เอ็งจะจุกเอ็งจะเก่งมาจากไหนไม่รู้แต่เอ็งต้องรู้จักไว้
ภูผา เอ้ยวาสนาผา
<laughs> ไปผาไป ไปหาคนต่อน้อง ถ้าเกิดว่าสุ่มแมปมาแล้วเนี่ยเราเห็นคำว่าภูผา เอ็ก ไอ ยิงนะครับ ทุกคนกดออกได้เลยนะ ไม่งั้นทุกคนจะมีคำถามติดอยู่ในใจว่าไอ้นี่แม่งโป๊เปล่าวะ แม่งยิงหัวอยู่นั่นน่ะ อะไรแบบเนี้ย
เขาเรียกว่าร้องโปครับ
อืม ไป เป๊ะเลยบันไดทางขึ้นพอดีแล้วเจอพอดีฮะ เป้งร่วงหนึ่งเป็นไง ที่เผลอผมก็ไม่เป็นสองรอใครเหมือนกันอะแล้วเจอซ้ายมาแปลงร่างรอก่อนหนึ่งที จังหวะนี้ โอ้ยโดนสี่หนึ่ง โดนสี่หนึ่งฮะ โดนลุมถึงลุมถึงลุมถึง จังหวะนี้ยังไหวอยู่
ชิวไหวชิว บอกเลยว่าไหวชิว
ไหว ไหวชิว ไหวไหมเนี่ย
มา
<laughs> ยังไหวไหม
ไหว
แล้วเพื่อนดาวไปอีกหนึ่ง จังหวะนี้เหลือสองคนแล้วครับ เป็นไปได้ไงวะภูผาล้ม ธรรมดาโดนลุมประมาณเจ็ดตี้นะ
เออ
ไม่ใช่เจ็ดตัวนะเจ็ดตี้เจ็ดสี่ยี่แปดยี่แปดตัว คือยังเอาไม่ลงเลยนะ พี่จำได้เลยตอนนั้นอะยี่แปดตัวนะวิ่งแบบเพ่นพ่านเลย เพ่นพ่านเต็มอันนั้นเลย ภูผาอัดหัวหมดเลย มีคลิปด้วยเนาะผ่าเนาะ
ใช่
ที่ยี่แปดตัว แต่มันวิ่งแบบ วิ่งเฉยๆอะวิ่ง วิ่งไปวิ่งกลับอะ
คล้ายๆบอทแต่ไม่ใช่แน่นอน
คล้ายบอท คล้ายบอทใช่ปะ
ใช่
อืมมันคล้ายๆ
คล้ายๆเฉยๆ
อืม
ไม่ใช่บอทนะ
พี่ก็ว่ามันไม่ใช่บอทนะ แต่มันวิ่งแบบ
เหมือนบอทเลย
อืม วิ่งเหมือนบอทแต่ไม่ใช่บอทยี่สิบแปดตัวกองกันอยู่ตรงนั้นอะใช้เวลาประมาณไม่ถึงสองนาทีนะ อัดหัวหมดเลยยี่สิบแปดตัว ต้นเกมล่อไปยี่สิบแปดคิว ไม่มีใครทำได้นะ ผมเห็นกับตาเลยวันนั้นอะแต่ว่าศัตรูมันจะวิ่งแบบ ยังไงไม่รู้ คล้ายๆบอทแต่ไม่ใช่ ผมผ่ายืนยันแล้วว่าไม่ใช่
ไม่ใช่แน่นอน
อืม ถ้าเกมนี้ได้แปดคิวนะ พาไปเลี้ยง เค เอฟ ซี
อ่าได้เลยพูดเองนะ
ถ้าไม่ได้ผมผ่าต้องเลี้ยงเขาโอเคไหม
อ่าได้เลย
อ่า ได้เล่น ทางที่ดีมีตัวลงครับ จังหวะนี้ขึ้นหอนาฬิกาก่อน ระวังโดนหลังด้วยนะ ไอ้วอลปักหลังไว้ก่อน เพื่อไม่ความไม่ประมาทเราโดนแล้วครับ เพื่อนเราดาวไปสอง ชี้หายแล้วจังหวะนี้
ชุบได้ครับ
เอาดิ
เป็นไง เป็นไง ใช้เวลาเล็งประมาณแปดนาทีกว่าเมื่อกี้เนี่ย
นี่ไงเราเจอปืนชาร์จ
นี่ไงถ้าเจอปืนชาร์จละ
พูดปุ๊บได้ปั๊บเลย
แต่สไนก็เล่นได้นะผู้ผ่าสไนเล่นได้อยู่ เราเจอครับจังหวะนี้ อืม เบ๊ะแล้วโดนหลังมาชิบหายแล้ว ไอ้วอก่อน หลังเยอะ ต้องเอาหน้าให้ให้มันละอาก่อน งัดหัวงัดหัวงัดหัวต้องงัดหัวให้ได้ เอา เราออกไปวัดเลย เออ เอาจะตายปืนไฟบริการทีเดียวตายเลยเป้ง ว่าหลังเจาะไอ้วอไหววอหมดยังหมดแล้ว ระเบิดมีบ้างระเบิดทำไรวอฝั่งนู้นอะ
ไม่มี
ทำไมไม่คว้างฝั่งนี้อะ รถอะ คว้างฝั่งนี้มันจะได้กันตัวเราด้วยไง บอกแล้วให้คว้างฝั่งนี้ เย้ ได้กิน เค เอฟ ซี ครับพรุ่งนี้ สรุปนะฮะวันนี้ภูผาก็กากจริงๆ ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ยังไม่ยอมนะฮะเดี๋ยวแก้มือเดี๋ยวมีไฟแก้มือให้แน่นอนแต่ขอเป็นกลางวันนะกลางคืนมันตึงตอนนี้เวลาตีสี่กว่าแล้วนะครับคือภูผายังไม่นอนไงพอตีสี่เนี่ยมันก็แบบมีแต่คนตึงๆเล่นใช่ไหมต้องช่วงเวลานั้นโอเคท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปวันนี้แนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อืม